พี่น้องเอ๋ยได้เก็บแล้วได้เก็บแล้ว โอ้โอ้โอ้ยเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วได้หลายดอกพี่น้อง อืมเบิ่ง เดี๋ยวขอดึงก่อนเด้ออุ้ยผุ่นอีกเดี๋ยวพาไปเบิ่งก่อนสิดึงสิพาไปเบิ่งอีกหลายดอกเองพี่น้องกำลังพอกินเลย นี่ตรงนี้สามดอกพี่น้อง อุ้ยกำลังพอกินอีกทั้งพี่อีกเด้อเบิ่งสิพาเบิ่งอันบานแล้วก็มีแต่สิบ่เอาสิเอาแต่รุ่นนี้ไปไว้กินพี่น้อง ป๊าดพี่น้องถืกฝนคืนเดียวเบิ่งซัดขึ้นพุ่นน่ะ อันนี้ก็สามดอกพุ่นน่ะ เอ้ย อุ้ยถอยมาเกือบเหยียบดอกนี่พุ่นน่ะพี่น้องเหยียบแล้วอุ้ยเบิ่งดู พุ่นน่ะ อุ้ยขนาดฝนแรงมามือเดียวขึ้นเดียวเบิ่งป๊าดได้หลายดอกอยู่พี่น้องพังพุ่นอีกอ่ะ พุ่นน่ะอุ้ยเต็มเลย โอ้โหพี่น้องเดี๋ยวเก็บก่อนขออนุญาตอู้หลายดอกพี่น้อง ป๊าด ป๊าดพี่น้อง พุ่นน่ะมองนี่ก็สามดอก ทางพุ่นอีกพุ่นน่ะ ปื๊ดโอ้ยซากลงมาป๊าดกำลังขึ้นโพจากดินก็เต็มอยู่อุ้ย อุ้ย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 สะอ่อนแล้ววะนี่ โอ้ยพี่น้อง เก็บมาแล้วได้แค่นี้แหละพี่น้องเอ๋ย พูดนะ อุ้ยพูดนะ งามกำลังพอกินหอมพี่น้องหอมอีหลีเด้อันนี้เป็นนั่น หอมไหม ฮ้อนว่าท่านนี่ไปเล่าหญ้าคาพร้อม สิเอาไว้หมู่บ้านนะอันหมู่นึงก็เอาไว้พร้อมเดี๋ยวบ่ได้อันเก็บมาหมดนะพี่น้องเอ้ยอากลากอยู่ถ้าแม่นฝนตกลงมาเติมอีกนี่อุ้ย พอดีก็เลยเห็นหญ้าคามันหลายก็เลยถอนหญ้าคาออกจากเหงาพร้อมพี่น้องนี่ล่ะค่ะโอ้ยสะอ่อนพี่น้องเอ้ยบักดอกกระเจียวไหมเฮาปลูกเฮาใส่ซ้ำนี่กินผู้เดียวเหลือเฟือพี่น้องขอบคุณที่เข้ามารับชมนะจ๊ะสุโขสุคน